และนี่คือการแสดงชุดพระเวสสันดรคืนนคร จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ
ในการแสดงชุดพระเวสสันดรคืนนครนะคะจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานีค่ะ
ขอขอบคุณเจ้าของผลงานดนตรีเพลง ทูลพระขวัญให้คืนนคร เอิ้นขวัญพระเวทคืนเมืองช่องชาวไทยชาแนลนะครับ
ขอบคุณคุณมงคลจุลทัศน์ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี พลตรีสรชัดสุทธิผลประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานคุณสุวัชชัยเอกชัยวรกุลผู้ส่วนผู้จัดการ ห้างหุ้นส่วนจำกัดกสิเชื้อเพลิงทันตแพทย์เสกสรรวสุรี ผู้บริหารกลุ่มทันตกรรมเอสซีไอ
มาเด้อขวัญเอ้ย โดนมาทางนี้หน่อยครับ เมื่อวานก็ไม่ได้ วันนี้ก็ไม่ได้อีกแล้ว นี่คือขบวน พระเวสสันดรคืนนคร คณะผู้อำนวยการแสดงครับประกอบด้วย ท่านประจักษ์พงษ์วรรณโชติผู้อำนวยการครับ
ค่ะพร้อมทั้งท่านดร.อังคณานาสารีนะคะรองผู้อำนวยการ คุณหลายหมื่นเท้ารองผู้อำนวยการทีมเพลงไมโครและรองผู้อำนวยการจุไรรัตน์หลักชุมค่ะ
ส่วนคณะผู้ฝึกซ้อมครับเป็นนางบริสราดีงามครับแล้วก็นางสาวปนัดดาใจดีพร้อมด้วยคณะครูโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานีครับ
ขอบคุณ ค่ะ ที่สำคัญค่ะขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะสมาคมศิษย์เก่าและครูศรีปทุมพิทยาคารและเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานีเครือข่ายผู้ปกครองและผู้ปกครองนักเรียนทุกท่านสมาคมผู้ปกครองและครูศรีปทุมและเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลอดีตครูนะคะซึ่งเป็นชมรมและบุคลากรนะคะของศรีปทุมและเตรียมอุดมแต่มูลนิธิส่งเสริมการศึกษาศรีปทุมพิทยาคารค่ะ
สะออนแท่นสะออนที่แม่เนาะ นะครับเป็นความใฝ่ฝันหนึ่งเหมือนกันนะผมนะถ้ามีลูกนะลูกโตขนาดนี้แล้วลูกเราจะมาแสดงแบบนี้ได้ไหม เก่ง
เป็นความสามารถ
เก่งมากๆนะครับน้องๆเก่งมากๆจากโรงเรียน อดีตเคยชื่อว่าศรีปทุม
ศรีปทุมปัจจุบันนะคะก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่โกอินเตอร์แล้วนะคะศรีปทุมพิทยาคาร
ครับ
ปรับเปลี่ยนมาเป็นลูกพระเกี้ยว
ครับ
มาเป็นเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานีซึ่งจัดการเรียนการสอนเหมือนกรุงเทพทุกประการ
เหมือนทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
ก็มีเด็กนักเรียน หน้าใหม่ไปเรียนเยอะมากเลยครับปีนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าเราเน้น การศึกษาด้านอาชีพนะคะ
ตามมาด้วยคณะจากวัดศรีประดู่นะครับ นี่คือสุดยอด ของต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่ซึ่ง ปีนี้ครับคว้ารางวัลชนะเลิศ ไปครองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปรบมือดังๆให้กับวัดศ ศรีประดู่ Number one ครับ
ค่ะใช่แล้วค่ะนี่คือวัดศรีประดู่นะคะได้รับรางวัลต้นเทียนชนะเลิศประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่ค่ะรับรางวัล พระราชทานนะคะซึ่งเป็นถ้วยรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะพร้อมเงินสดจำนวน 200,000 บาทค่ะ และถามอีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่ง
วัดนี้
ครับ
ติดพิมพ์จำนวนกี่ชิ้นคะ
<laughs> ขอตอบพรุ่งนี้ได้ไหมครับ
โอ้ย มีคนตอบถูกแล้วนะคะคนอยู่นั่งขวามือนะคะ
แล้วฮะ
ขอบคุณช่างเทียนนายช่างสมคิดสนอาจนะคะพร้อมทั้งครูช่างครูณรงค์สอนอาจขอบคุณคณะเทียนทุกท่านนะคะช่างเทียนที่รังสรรค์ต้นเทียนออกมาได้อย่างวิจิตรบรรจงองอาจและที่สำคัญก็คือ Amazing
Amazing จริงๆครับ ขอขอบคุณธนชาติประกันภัยครับร่วมสนับสนุนความปลอดภัยขบวนแห่ ของวัดศรีประดู่นะครับ
ค่ะและโดยเฉพาะเทศบาลนครอุบลราชธานีนะคะโดยท่านนายกสิวนายกพิทยาชัยสงครามนะคะที่สนับสนุนทั้งต้นเทียนและขบวนแห่ทั้ง 18 วัดในเขตเทศบาลค่ะ ท่านผู้มีเกียรติคะยังไม่หมดนะคะรายการแสดงของเรานะคะจะมียาวไปถึงเที่ยงคืนค่ะ
มากไป
อ้าว
<laughs> มากไป
หมายความว่าดีหรือไม่ดีคะในเสียงนี้ถ้าดีขอเสียงปรบมือให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีหน่อยค่ะ อย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหน
อย่าเพิ่งไปไหน
ทุกวินาทีเรามีเซอร์ไพรส์ค่ะ
ไม่ได้กำลังจะกลับนะเตรียมตัวจะลงไปฟ้อนนะเนี่ย
อ้าวเหรอ
ใช่